สี่ราศีเจอเรื่องดีๆ ต่อเนื่อง ชีวิตมีสีสันไม่ซ้ำวัน ดวงดาวกำลังส่งพลังบวกอย่างต่อเนื่องทำให้บางราศีมีเกณฑ์เจอเรื่องดีๆ แบบรายวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก หรือโอกาสใหม่ๆ ที่วิ่งเข้ามาหา ช่วงนี้บอกได้เลยว่า ชีวิตสดใสกว่าที่เคย ราศีเมถุน ช่วงนี้เต็มไปด้วยความสุข รายได้มีเข้ามาเรื่อยๆ โอกาสใหม่ๆ ในการงานก็พร้อมเปิดทาง ทำให้ทุกวันเต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้ม ราศีสิงห์เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาสนับสนุน เจอเรื่องดีๆ ทั้งการงานและความรัก การใช้ชีวิตเต็มไปด้วยสีสัน และโอกาสพิเศษที่ทำให้ยิ้มได้ทุกวัน ราศีตุล การงานราบรื่น การเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เข้ามาให้ชื่นใจเสมอ ชีวิตช่วงนี้ไม่เงียบเหงา มีแต่ความสดใส ราศีธนู ถือว่าเป็นราศีที่เจอเรื่องดีสอนเรื่องดี เดินทางไปที่ไหนก็มีโชค มีคนยื่นโอกาสใหม่ๆ ให้เสมอ ชีวิตเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และสิ่งแปลกใหม่ ข้อแนะนำทั้ง 4 ราศีนี้ควรใช้ช่วงเวลาที่ดวงดีต่อเนื่อง ลงมือทำสิ่งที่ตั้งใจ และเก็บเกี่ยวโอกาสให้มากที่สุด เพราะเป็นจังหวะที่ฟ้าเปิด ให้ชีวิตเต็มไปด้วยสีสันและความสุขอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดดวงดีๆ ในคลิปต่อไป